สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคมค่ะ ECB และ BOE คงดอกเบี้ยตามคาด แต่ส่งสัญญาณเข้มงวดกว่าเฟด โดยทั้งสองแบงก์ชาติใหญ่แห่งยุโรปยืนกรานว่ายังไม่คิดเรื่องลดดอกเบี้ย หนุนเงินยูโรและเงินปอนด์แข็งพรวด กดดอลลาร์อ่อนค่าลงอีก หุ้นพุ่งทะยานกันทั่วแทบทั้งโลกค่ะ รับคุณพาเวล pivot ตั้งแต่คืนวันพุธ หลังประชุม FOMC ที่เฟดส่งซิก ลดดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีหน้า ขณะตลาดได้คืบจะเอาศอก ฝันกันต่อไปไกล 5-6 ครั้ง ส่งผลให้ยิวพันธบัตรสหรัฐร่วงรุนแรงกว่า 1% ในเดือนที่ผ่านมา ส่วน Bloomberg Commodity Index ฟื้นตัวจากระดับต่ำสุดใน 2 ปี หนุนบรรดาหุ้นที่อิงราคาโภคภัณฑ์บวกแรง ทองคำยังไปต่อ Spot Price ผ่าน 2,030 เหรียญต่อทรอยออนซ์ สัญญาณน้ำมันดิบ WTI กลับขึ้นมาเหนือ 71 เหรียญต่อบาร์เรลได้สบายๆ ทองแดงมาแรงจริงๆค่ะ ตามเหตุผลเกี่ยวกับ supply ซึ่งเราได้อธิบายไว้ในรายการเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ส่งผลให้หุ้นในกลุ่มโลหะและเหมืองแร่เริ่มพุ่งทะยาน สนับสนุนการลงทุนใน KT Mining ต่อไป สหรัฐเผยยอดค้าปลีกพฤศจิกายนโตสวนความคาดหมาย จำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ เฟดสาขาแอตแลนตาเผยแบบจำลอง GDP Now ชี้เศรษฐกิจสหรัฐ Q4 โต 2.6% พุ่งพรวดจากครั้งก่อนที่ 1.2% นักกลยุทธ์KTAMย้ำวิวสหรัฐ Soft Landing ไม่มีจริง โดยกรณีที่เป็นไปได้มากกว่าคือ No Landing เฟดปล่อยเงินเฟ้อสูงต่อไปเรื่อยๆ หรือถ้าอยากเอาชนะเงินเฟ้อจริงๆ ก็คงต้องยอมให้เกิด Hard Landing โดยกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งในอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นอีกหลายเดือนหรือหลายไตรมาสข้างหน้า รับฟังมุมมอง สวนสุดซอยได้ในคลิป Trader KP เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ และรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มสูงสุดอีก 100,000 บาทกับ 3 กองทุนกลุ่มกองทุน กรุงไทย Thailand ESG Fund มีให้เลือกลงทุนทั้งกองทุนผสมและกองทุนหุ้น เสนอขายครั้งแรกวันนี้ถึง 18 ธันวาคม 2566 และลงทุนต่อได้ตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงไทย หรือธนาคารกรุงไทย และผู้สนับสนุนการขายหรือรับซื้อคืนหน่วยลงทุน ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ทั้งนี้หากลงทุนไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กรมสรรพากรกำหนด อาจต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีและเสียเงินเพิ่มค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ 1,378.94 จุด บวก 1.54% มูลค่าการซื้อขาย 40,897 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทย rebound กลับมาเป็นบวกหลังจากร่วงไปมาก ซึ่งเป็นไปตามทิศทางของตลาดหุ้นต่างประเทศ ขานรับ sentiment เชิงบวกจากประธานเฟดส่งสัญญาณยุติการขึ้นดอกเบี้ยชัดเจน และเจ้าหน้าที่เฟดปรับคาดการณ์มาเป็นการลดดอกเบี้ยในปี 67 ถึง 3 ครั้ง มากกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 2 ครั้งเซอร์ไพรส์ตลาดในเชิงบวก ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 15,892 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.45% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.07% ค่ะ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 35 บาท 2 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทและสกุลเงินภูมิภาคแข็งค่าจากดอลลาร์อ่อนค่า เนื่องจากเฟดส่งสัญญาณว่าจะยุติการขึ้นดอกเบี้ย และมีแนวโน้มลดดอกเบี้ยในปี 67 อย่างน้อย 3 ครั้ง เป็นปัจจัยกดดันให้ bond yield สหรัฐปรับตัวลง ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบค่ะ โดยหุ้นในกลุ่มส่งออกเผชิญแรงขาย เนื่องจากเงินเยนแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วสู่ระดับ 140 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ หลังจากเฟดส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีหน้า นิกเกอิปิดไปที่ 32,686.25 จุด ลบ 0.73% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนพลิกปิดลบค่ะ จากแรงเทขายทำกำไรหลังเปิดตลาดภาคเช้าในแดนบวก โดยเคลื่อนไหวตามทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นเมื่อวันพุธ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 2,958.99 จุด ลบ 0.33% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัส โดยดาวโจนส์ปิดที่ระดับสูงสุดติดต่อกันเป็นวันที่ 2 เนื่องจากนักลงทุนยังคงขานรับเฟดที่ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า ดาวโจนส์ปิดที่ 37,248.35 จุด บวก 0.43% S&P 500 ปิดที่ 4,719.55 จุด บวก 0.26% และ NASDAQ ปิดที่ 14,761.56 จุด บวก 0.19% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพฤหัสเนื่องจากนักลงทุนขานรับการที่เฟดส่งสัญญาณว่าจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีหน้า CAC 40 ปิดที่ 7,575.85 จุด บวก 0.59% DAX ปิดที่ 16,752.23 จุด ลบ 0.08% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,648.98 จุด บวก 1.33% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนเทขายดอลลาร์หลังจากเฟดส่งสัญญาณว่าอาจจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเทกซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 3% ในวันพฤหัสค่ะ บวกขึ้นมา 3.04% ปิดที่ 71 ดอลลาร์ 58 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์และจากการที่สำนักงานพลังงานสากลปรับเพิ่มคาดการณ์อุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกปีหน้า ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกเพิ่มขึ้นมา 3.2% ปิดที่ 76 ดอลลาร์ 61 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพฤหัสขานรับผลการประชุมของเฟดซึ่งส่งสัญญาณยุติวัฏจักรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก 2.38% ปิดที่ 2,044 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ